ครับสวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่ติดตามช่องของวิทย์ ภูดินนะครับ ผมจะพามาเบิงควายงามสายพัฒนานะครับ อีกคอกหนึ่งนะครับอยู่บ้านดอนเงิน ซึ่งผมได้มาถ่ายอยู่คอกนี้ไปคลิปหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อสองสามเดือนที่แล้วก็ได้รับการตอบรับดีนะครับมีเกษตรกรทางจังหวัดพะเยาได้มาขอแบ่งเพิ่นไปแล้วนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไปก่อนหันนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับซอยแนะนำตัวนะครับพี่
ผมมันพ่อประเดิมครับ
พอประเดิม
ครับอยู่บ้านดอนเงินครับ
ครับผม เอามือนี้เอาที่เปิดราคาควาย
ครับสองโคมครับ
สองโคม เอาโคมนี่นะครับ บาทนี้
ครับ
โคมนี่นี่ซื้อสองได้สามเป็นบอ
ครับซื้อสองได้สามครับเพราะลูกเพิ่นกับเก้าเจริญครับ ได้หกเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
ครับ
ตามใบว่า
ครับผมนี่
มีใบมีหลอดครับ แม่เพิ่นกระทับแล้วทับเก้าเจริญอีกครับ
แม่กระท้องกับเก้าเจริญอีก
ครับผ่านผ่านสี่สิบกว่ามือแล้ว
ผ่านได้สี่สิบกว่ามือแล้ว
ครับเพราะยี่สิบมือมันขึ้นนะ
เพื่อน ครับ
เพราะว่าผมผมผมทับแล้วให้หมอพรมาทับให้มันผ่านสี่สิบกว่ามือแล้วครับ
วันนี้ ครับผม
ทับเก้าเจริญในท้องติดเรียบร้อยแล้ว
ครับ ติดเรียบร้อยแล้วนะครับ มีใบมีหลอด
ครับมีใบมีหลอดครับ
ลูกสาวกับลูกของเก้าเจริญตอนนี้ก็ทับกับเก้าเจริญ
ครับ ครับทับทับเก้าเจริญไปอีกเพราะผมมาเห็นลูกเก้าเจริญมันงามนะครับขอแข้งขอขาก็ดี
ครับ
แม่นี่สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
สูงร้อยสี่สิบเอ็ด
ครับ ครับสี่สิบเอ็ดบวกไปฮอดสี่สิบสองคนละแต่ว่าผมเอาประกันให้ร้อยสี่สิบเอ็ดครับ
ครับผม เดี๋ยวใจเบิ้งอัตลักษณ์นะครับ
แม่อ่างแม่ใหญ่ครับ
เปิดไปหลายปานไหนครับพี่เนี่ย
เปิดไว้ยี่สิบสามหาพันครับ
สองแสน
สองแสนสามหาพันครับ
สามหมื่นห้าพันบาท
ครับครับ
ซื้อสองได้สาม
ครับซื้อสองได้สามครับ
มีใบมีหลอดรับประกันว่าเป็นลูกของเก้าเจริญ
ครับมีใบมีหลอดครับ ครับครับมีใบมีหลอด แต่ว่าลูกลูกเพิ่นตัวตัวแม่นางนั่นใบ มันสิถึงหนูจ๋อครับ แต่ว่าก็เห็นเห็นเห็นตัวอันเห็นเห็นซื้อเห็นหยังอยู่
เห็นเห็นเข้าตัวเห็นยืนยันได้เลย
ครับยืนยันได้อยู่ครับ
เพราะว่าเขาเก็บไว้มันหนูมันมาแทะ
มันมันมาน้ำเพิ่นครับเพราะหนูห้นูหนูจ๋อมาน้ำเพิ่น
โอ โอ้ โอ้ใบนั่นมันเป็นมา มันมีตำหนิมาจากเจ้าของเก่าเพิ่น
เออ ครับครับจากเจ้าของเก่าเพิ่นก็ซื้อมาน้ำอ่าวไหม
นะครับ ผู้ใดสนใจกับมาเบิงตัวเบิงใบรับประกันได้นะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ สูงสูงหลายปานใดครับ
อันนี้แม่นี่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดบวกครับพอไปสี่สิบสองพุ่นละเพราะแต่ผมผมประกันให้สี่สิบเอ็ด
สี่ สูงร้อย ครับผม ผู้ใดอยากได้ไปพัฒนากับมาเบิงตัวเบิงควายได้
แม่ใหญ่แม่อ่างครับ
เบิงเขาเปิดกว้างนะครับ ควายหูควายเชื่องนะครับ ตาแต้มแก้มจ้ำ
อันนี้ก็เพิ่นสิได้กินยาเจียวว่ามันยังได้ล่ออาจารย์มาเฮ็ดให้ซื่อ
ครับผม
อันนี้ปกติผมจะออกไปล่ามแต่เช้า
โอ้ปกติสิเอาไปทุ่งไฮ่ทุ่งนาเลยนะครับ
ครับ มีแต่ลาม
อันนี้คือ ได้นัดกันว่าจะมาถ่ายทำคลิปก็เลยเกี่ยวหญ้ามากองให้เพิ่นกินแก้หิวไปก่อนนะครับ
ครับครับ
เปิดราคาไว้ที่
เอามาให้พ่อพัน
สองเท่าไหร่ครับสอง
สองแสนสามหมื่นห้าพันครับต่อรองกันได้ครับก็ลดได้อยู่ครับ
สองแสน ครับผมซื้อสองได้สามนะครับ
มาหอดมาถึงกันก็ลดให้ได้จนได้กันพุ่นละครับ
จนได้กันผลเว้ากันถือข้อกันผลละเนาะ
ครับ ครับ
เอาวันนี้ผมขอขอเบอร์โทรไว้นะครับ
แบ่งปันในพี่เบน้อง ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
สามสองแปด
สามสองแปด
สี่หนึ่งเจ็ดหกครับ
สี่หนึ่งเจ็ดหก
ครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวไปเบิ้งโค้มต่อไปนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ นี่นะครับอีกโค้มนี่มีลูกน้อยนะครับ
พี่สาวเพิ่นก็มีครับ
โค้มนี่เขาเปิดไปสามตัว
ครับสามตัวสองแสนสามหมื่นห้าพันเฮือนครับ
อันนี้ก็สองแสนสามหมื่นห้าพันบาทนะครับ
ครับ แม่ใหญ่ครับอันนี้แม่ร้อยสี่สองบวกไปสี่สามพุ่นละครับแต่ว่าประกันไว้สี่สองครับ
ครับประกันว่าส่วนสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสองเซนติเมตรนะครับเอฟ
ครับ
ซี พี่น้องครับ
แม่ใหญ่แม่อ่างครับตาเตี้ยมเตี้ยมจ้ำพร้อม
ครับผม ตอนนี้ท้องท้องเปล่าบ่ครับ
แม่เง่าพร้อม อันนี้ว่างว่างครับพอท้องเพิ่นว่างอยู่พอเพิ่นลูกเพิ่นเขาก็ได้เดียน
ท้อง
เดียนกลัวครับพอก็ขึ้นแล้วแต่ผมว่าได้ทับ
บ่ท่านไหนทับเพราะว่าลูกน้อยดูลูกเป็น
ลูกน้อยอยู่ครับ กล้วย
ตัวผู้
กล้วยปีละลูกครับ
ครับผม ตัวผู้เนาะ
ครับตัวผู้ครับลูกกันบักเจ้าพายุครับ
ลูกของเจ้าพายุนะครับเอฟซีพี่น้อง
ครับมีใบมีหลอดครับ
มีใบมีหลอดนี่นะครับลูกน้อย
กล้วยได้เดียนครับสองสามมือนี่แหละครับ
ครับผมกำลังตะหัก
มันกล้วย บ่มีหยามันก็เลยอยากส่งแม่เพิ่นอยากจ้อยในจังหน่อย
น้ำนมอาจจะ บ่หลาย
ครับมันกล้วยตั้งแต่ม่านอยู่ใหญ่ๆ เพิ่นก็มา
นี่นี่นะครับที่ว่าเพิ่นเปิดไว้สามตัว อันนี้เป็นตัวเอื้อยนะครับเป็นเอื้อยอ้ายน้อยๆลูกของเจ้าพายุนี่ เนี่ยเพิ่นมาเล่นน้ำผมนี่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 นะครับนี่เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวครับเดี๋ยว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 
เพิ่นลืมคนดอกเพิ่นนี่
เนี่ยเพิ่นเรื่องเพิ่นเป็นมิตร
โอนคนดีคือหยังนี่
นี่นะครับเพิ่นเปิดที่สามสามตัวนี่นะครับ ตัวน้อยเป็นตัวผู้ตัวเอื้อยนั่นเป็นเกิดจากพ่อควายบ้านๆควายบ้านๆเป็นตัวแม่
ครับกล้วยบ้านๆครับ ตาเตี้ยมแจ่มจ้ำ
จักเดือนละครับนี่
ใช่ครับ
ตัวเอื้อยเขานี่
กล้วยสิประมาณปีนึงแหละครับพอมันหน่องเพิ่นออกแล้ว
อืมนี่นะครับเบิ้งใส่กัน
มันกล้วยปีละลูกไหมครับ
เอื้อยกับน้อง
แต่ว่าถ้ามาทับพอดีๆผมว่ามันสิใหญ่เติบอยู่
แม่นอยู่ครับ
พ่อแม่เพิ่นขอแข้งขอขาใหญ่สูงร้อยสี่สิบสองบวกไปหาสี่สิบสามพุ่นล่ะ
ครับลำตัวกะยาว
เออลำตัวยาวพร้อม
วงเขากะยาวหน้าตาหวาน ตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ เปิดตีราคาสองแสน
ครับ
สามหมื่น
ห้าพันครับ
ห้าพันบาทนะครับเอฟ
ครับ
ซี พี่น้องครับ
ก็ต่อรองได้ครับบ่เป็นหยัง มาหอดมาถึงกัน
จังมาเว้ามาคุยกัน
ครับ แต่บางเพิ่นม่านนั่นอู้ม่านไง
อ่างไงเต็งเลงเลยล่ะตีครับ
เอออ่างไงพร้อม
เดี๋ยวให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งการคักๆเลยนะครับ
หน้าก็งามขวนตกสวงย่างดีพุ่นล่ะครับย่าวพร้อม
โอ้ กวนตกสวงอยู่ข้างไหนครับข้างซ้ายหรือข้างข้างขวา
ข้างซ้ายครับข้างซ้าย
ข้างซ้าย เดี๋ยวนั่งนั่งนั่งเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอเบิ้งนะครับ ขอเบิ้งแน่ นี่นะครับขวัญตกสวง
เออขวนตกสวง
นี่นะครับขวัญตกสวงขวัญปิดไทย เงินไหลเข่าท่องไหลเข่าบ่ไหลออกนะครับ เข่าแล้วปิดเลยนะครับ ตามตำรา เสี้ยนควาย
แม่ใหญ่แม่อ่าง เพิ่นอยากย่านคนจังหน่อยเพิ่น
ครับผม
บ่เป็นหยังหรอกหูโพดหูหู
เซียนควายสมัยโบราณเพิ่นให้ให้ความสำคัญนะครับ
ลากออกซ้ำเดียวลูกตัวนี้
กับอัตลักษณ์ขวัญมงคลของควายผู้ใดสิซื้อไปเลี้ยงกะ เป็นอีกจุดหนึ่งที่ต้องพิจารณาก่อนสิซื้อสิขายกันนะครับ ขวัญดีขวัญบ่ดีมีส่วนสำคัญใน การที่เฮาจะเอาไปเลี้ยงนะครับ มันจะสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้ครอบครัวเฮานะครับมีความเป็นสิริมงคล ซุ่มเย็นภายในครัวเรือนนะครับ อันนี้ถึงได้เบิ้ง เสริมเข้าไปนะครับ ผู้ใดสิซื้อควายนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ เอาปี ประเดิมขอเบอร์โทรอีกรอบนะครับ
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ครับ
สามสองแปดสี่หนึ่งเจ็ดหกครับ
ครับผมอยู่บ้านดอนเงิน
ครับบ้านดอนเงินครับ
บ้านดอนเงินตำบลบ้านหว้า
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเอฟ
ครับ
ซี พี่น้องครับ คือผมจะบ่ได้ตัดต่อคลิปนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ ผู้ใดเบิ่งก็คือฟังเอาเลยนะครับว่าเบอร์โทรพี่เพิ่นได้ให้ไว้
ครับ ครับ
จังโทรเข้ามาติดต่อสอบถามกัน
ครับ
นะครับ เบิ่งแล้วมีความคิดเห็นอย่างใดก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแสดงความคิดเห็นได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจวิทย์ ภูดินนำนะครับ ครับขอบคุณหลายครับพี่ประเดิมครับ
ครับ ครับติดตามให้แน่เด้อครับ <laughs> ครับ
ครับผมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำนะครับ จะมาเยี่ยมชมควายอยู่
ครับ
ข้อของพี่ประเดิมก็ได้นะครับ มีควายหลายตัวนะครับ
มีควายสิบเอ็ดตัวครับ
สิบเอ็ดตัวแต่ว่ามื้อนี้เฮาเปิด
เปิดสองสองโคมครับ
เปิดแค่สองโคม
ครับมีพอพันพร้อม
ครับผมครับ พอพันธุ์กำลังนุ่มแน่นก็มีนะครับ เอฟ ซี พี่น้องครับ